อันที่ผู้ชายที่ผู้ชาย
โทรศัพท์เปิดเป็นไง แมนมันจ้าเอ๋พีนทีดิ เห็นอยู่หน่อไม้ เห็นอยู่หน่อไม้ผู้ รูปรูปซับลาบอยู่ผู้พี่เอมาทางพี่เร็วเร็ว ใหญ่เนาะของหมัก ถ้าได้มันเจ็บถุงแล้วจะมาแบ่ง ได้ถุง นี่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  หยับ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  กันเอาเฮา
ถ้านอนอยู่กับใจ
ว้าวเอาต้นอวบเนี่ยหลาย ฟอง ดูป่าหน่อไม้ของเรา
มองได้เจ้าว่ามองได้
สุดลูกหูลูกตา ย่างไปทางหนาคุณเหรอ นี่นี่ทางนี้ เดี๋ยวนะ ปัน มันก็ถือตั้งนานดีกว่าถ่ายได้ท่านนะคะที่เอาหน้ายาวๆหาเว้ย
เอา ก็บอก
เอาพอดีมันตั้งแต่หลายค่ะ
เอาบอก
เออมันแข็ง
มันก็แข็งเอาจะติดเงิน
นั่นเหรอไปเอาแต่กระดุด
ใครจะเอาไปที่งานของพวกเขา
เออ
เอาเหลือแต่นั้น
เออของเราแต่งาม
ไปตัดเสียงออกเลย
ได้ยินเสียงนอกใส่เพลงลงไป
อันที่ผู้ชายอันที่ที่ผู้ชายผู้เฒ่าคนเขามาหาที่ห้องคนญี่ปุ่น
โทรศัพท์เปิดเป็นไง แมน มันจ้าเอก็พีนทีพอดี
ที่
ดูดิ